ทุกคนครับวันนี้เราก็จะมา ปั่นจักรยานจกปูนกันนะครับผมแบบโปรลีก มาชมกันนะครับว่า ตำรวจจะจับเราได้ไหมบอกเลยครับว่าคลิปนี้มี ตอนพิเศษนะครับอยู่ในนี้ด้วยดูให้จบนะครับทุกคนก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน ไปชมคลิปกันได้เลย ด่วนเลยพี่ด่วนเลยผมรู้ต้นทางให้ละ คนคนอื่นเกมได้แต่ผมอยากเกมแค่นั้นเอง
งานหยาบบ้างไง
โอ้โหไอ้เหี้ย มันมาทั้งสอนอแล้วมั้งพี่นี่ ไอ้เหี้ยอยากกับฝูงแมลงวันบินตอมขี้ โอ้พี่มันมาทั้งสอนอจริงด้วยว่ะ
ไอเดียรอยเหี้ยอะไรล่ะ มันขึ้นมาดิโอ
โอ้โหใจเย็นครับคุณตำรวจอย่าเพิ่งครับสิบวิคุณตำรวจสิบวิ
นี่ดำนี่ดำนี่
ทำไมรถพี่แรงอยู่วะ
ไอ้ต่อไอ้
ขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปข้างบน
ไม่ทอยฮะ ไปมาไงอ่ะ
จุกพี่จุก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 ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เอาไงต่อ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  ยิงนะครับยิงนะ
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว เฮีย เฮีย โอ้ยเฮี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 ย เชี่ยมาแล้ว เฮียเฮีย อย่าเพิ่ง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  โจ๊กคิงอะพี่โจ๊กคิงน้อง พี่แจ็คมันอยู่ข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน
เฮ้ย MG ตกปูนมาเนี่ย
เลย จกพี่จกจก
โอ้พี่หาเองตั้งนาน
เอาผมผมก็หนีตำรวจอยู่เลยพี่เนี่ย มันมาแล้วพี่มัน
เองไม่พ้นอีกเองยังไม่พ้นอีกเหรอ
ผมพ้นแล้วเนี่ยมันมาตามพี่เอาพี่มันเข้ามาแล้วพี่มันเข้ามาแล้ว วายเฮีย เฮีย อันนี้จะเป็นตอนพิเศษนะครับทุกคนย้อนหลังไปตอนที่ SOMEDAY ยังไม่รีซีซั่นนะครับวันนี้ก็จะเป็นการ ที่พวกเราจะไปปล้นคนกันนะครับ ไปดูเลยครับเป็นย้อนหลังเป็นตอนพิเศษนะครับผมไปดูกันเลย พี่จะเอาแค่ผู้หญิงใช่ไหมพี่
เออผู้หญิงดิ
โอเคพี่
รับรอง
โอ้แต่ผู้หญิงเลยเหรอครับเส
เออ ผู้หญิงเขาไม่ค่อยมีทางสู้ไงผู้ชายมันยังมีแบบขัดขืนบ้างเผลอๆไม่ได้ตังค์แถมเรายังเจ็บอีกด้วยนะ
ใช่พี่มันแต่มันเสี่ยงไง
กา
อยากเจอเนี้ยน้องอะไรวะไอ้แบ็คจำได้ไหมที่เราเคยไป
กาลาดกลางเลยไหมเส น้องยูอีครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่ออะไรวะที่เขาน่ารักน่ารักอะ
ลูน่าลูน่า
ที่แบบ ที่แบบพี่สตันไปเลยใช่ไหม
เออรู้แน่
ลูน่า
เสียดายไม่ได้เก็บเบอร์น้องไว้
รู้หน้าไม่รู้ใจไงพี่
โอ้โหลูน่าไม่รู้ใจเกี่ยวอะไรวะ
รู้นะ
<laughs> คนละรู้
น่ารักจัดเลยเสคนนั้นน่ะเสต้องจับมาทำเมียแล้ว
เอาเลย
เสริม
สวย
มันจะดีเหรอ
บารเสริมบารมี
สวย
ผมว่าการการมีซอพิงอยู่มันทำให้ชีวิตเรา
เสริมบารมี
เอ้ยข้างขวาขวาใครอะใครอะ
วอดวายอะเส
เอ้ย
หนึ่งพี่แป๊บนึง
อะ ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
โอ้
โอ้ผู้ชายหมดเลยอะ
งั้นก็ไปที่หมูกับที่นมอ่ะพี่สองอย่าง
ตรงนี้ก็ผู้ชาย
ผมว่ามันเกาะผู้ชายกิน
โอ้โห
แหลงโพส
คนผมหมายถึงคนที่มีแฟนไงพี่
ดีเลยเสผมผมว่าผมว่าจะถ่ายเงินแล้วก็จับทำเมียเลยสักคนน่ะ
อือหือ
เสว่าเป็นไง
นั่น
เฮ้ย
โอ้ย
ชื่อกู โอเค โอ้ my god
ผมว่ามัน
ผมผมมายกเลิกภารกิจตอนนี้ยังทันนะครับเนี่ย
โอ้ เสบกรถเถอะเราไปคุยเรื่องแก๊งกันดีกว่า
ใช่พี่
ยังไงดีแล้ว
ผมผมเขวไปหมดแล้ว
ยังไงดี
อันตรายจัด
ตอนนี้ผมเขวหมดแล้วตอนเนี้ย
คือ damage มันแบบทะลุมา
อย่าเพิ่งไป MG
คือผมเขวแล้วตอนเนี้ย
MG บนไปก่อน MG บนไปก่อน
ไม่เดี๋ยวผมจอดแถวนี้แหละดูทรงละ
ดา damage มันทะลุมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย
<laughs>
ผมรู้สึกรุ่มๆร้อนๆยังไงไม่รู้
ผมเตือนแล้วนะพี่ แต่พี่ไม่ฟังผมเลยไง <coughs> ผมขออนุญาตจอดนะครับ <laughs> ผมขออนุญาตจอดนะพี่ตรงนี้ก็ได้ ที่ร่มๆด้วยว่ะ
สวย
ที่ร่มๆเลยมันจะได้ใจร่มใจ
แม่
นี่ตรงนี้เลยพี่
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วเหรอไหนคนนะ
อ้าว
ไม่ไม่ไม่พี่
ยังยังยังจะไปอีกเหรอครับพี่
ใช่พี่
รอดแล้วรอดแล้วไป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 
อ๋อรอดแล้วด้วย
ผมใจไม่ดีอะพี่ผมไม่รู้จะไป
แปะแปะแปะ
เออ
ต่อเลย
ผมว่าพี่ฝันร้ายนะเนี่ยเมื่อกี้
อะไร let's go let's go ใช่เมื่อกี้ฝันร้าย
อืม เสียงฝันพี่นี่ได้ยินมาจากนี่เลยแล้วเนี่ย
มัน ผมกลัวมันจะกระทบถึงผมคุณแบ็คคุณทอยเนี่ย